ขอโทษที่สบตาคุณโดยไม่ได้รับอนุญาต คุณจะทำยังไงถ้ากาแฟที่คุณดื่มด่ำทุกวันเนี่ยมันมีลูกตาอยู่ และมันก็สบตาคุณ เฮ้ยชอบปะเนี่ย มาจงมาจ้องอะไร มาจุบนี่มา แนะนำหนัง
คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า
กับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของยายแก่คนหนึ่งที่เดินมาที่ห้องครัว เพื่อมาทำกาแฟอย่างพิถีพิถันและคัดสรรเมล็ดพันธุ์ กาแฟคุณภาพเพื่อส่งต่อรสชาติความกลมกล่อม หอมกรุ่นโรบัสต้า เมื่อทำเสร็จเธอก็ใส่นมเพื่อเพิ่มความอูมามินิดนึง แล้วก็ดื่ม เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้ว เธอก็เดินไปเก็บนมในตู้เย็น ระหว่างนั้นก็มีมือปริศนาโผล่ออกมาจากแก้วกาแฟแล้วก็กลับเข้าไป ระหว่างที่คุณยายเดินจิบกาแฟไป เธอก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในกาแฟที่เธอดื่มเข้าไป เธอเลยจ้วงมันออกมาจากปาก ปรากฏว่าเป็นเส้นผมสลวยสวยเก๋ ยายก็งงแล้วก็มองไปที่แก้วกาแฟ แล้วก็พบว่ามีลูกตาอยู่ในกาแฟ จากนั้นมันก็ลืมตาขึ้นมาจ้องมองโดยไม่ได้รับอนุญาต ยายเนี่ยก็ตกใจจนทำแก้วกาแฟตก กาแฟก็หกหมดเลย ยายเนี่ยก็ค่อยๆก้มไปดูว่ามีอะไรอยู่ในแก้วกาแฟหรือเปล่า ก้มลงไปช้าๆ จากนั้นก็มีมือปริศนาพุ่งออกมาจากแก้วกาแฟดึงยายเข้าไป และยายก็หายสาบสูญไปตลอดกาล ถ้าใครไม่อยากโดนก็พิมพ์มาว่า ขอโทษที่สบตาคุณโดยไม่ได้รับอนุญาต